สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้นะพบกันอีกเช่นเคยฮะ เช้านี้นะเราจะมาทำการทดสอบนะฮะ บินโดรนนะฮะ Magic Speed นะฮะ X52 ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นโดรนนะฝึกบินนะที่ติดกล้องมาให้นะในตัวนะกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ 720p นะเพื่อนๆ สำหรับน้องๆหนูๆนะที่ต้องการนะ ฝึกเล่นโดรนนะบินโดรนนะ สำหรับโดรน Magic Speed x52 ตัวนี้นะจะมีกล้องติดมาให้ด้วยนะ น้องๆหนูๆสามารถนะ นำไปฝึกบินนะ ฝึกทักษะนะในการบินนะสำหรับน้องๆหนูๆที่ยังไม่เคยบินนะฮะ ให้ทำการนะถอดกล้องนะฮะใต้ท้องออกก่อนนะฮะ เพื่อป้องกันนะความเสียหายนะ ในกรณีที่เพิ่งหัดเริ่มเล่นนะหัดบินนะ ให้ทำการถอดกล้องนะกล้องที่ใต้ตัวโดรนนะออกก่อนนะ เพื่อจะได้ฝึกบินคล่องๆก่อนนะค่อยทำการใส่กล้องนะ ในส่วนของกล้อง ถ่ายรูปนะฮะ ความคมชัดก็จะอยู่ที่ประมาณ 720p นะของ Magic Speed x52 นะตัวนี้สำหรับน้องๆหนูๆนะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆก็ราคาก็จะแรงนิดนึงนะประมาณ 1,800 ถึง 1,900 บาทนะ ตอนนี้ราคาลดลงมานะเพื่อนๆ เหลืออยู่หลักร้อยนะเหลืออยู่ประมาณสัก 800-900 บาทนะก็หาซื้อได้นะในก็สามารถนะนำมาฝึกนะฝึกบินฝึกเล่นนะฝึกทักษะนะ ในการ บินนะบินโดรนนะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะ ระยะเวลาในการบินไม่เกิน 7 นาทีนะเพื่อนๆ ในส่วนของโดรนรุ่นนี้นะระยะเวลาในการบินนะ ส่วนของรีโมทก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะมีนะปุ่มนะบอกนะวิธี ขึ้นบินนะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม auto take off นะฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มลงนะ auto landing นะ ส่วนปุ่มด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นปุ่มปิดนะปิดเปิดไฟนะ ที่ใต้แขนโดรนนะ ด้านซ้ายด้านขวานะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับ speed นะเพื่อนๆด้านซ้ายมือนะเป็นปุ่มปรับ speed ส่วนด้านขวามือนะปุ่มด้านขวาก็จะเป็น กระโดดนะตีลังกานะ360 องศานะ ลำนี้สามารถกระโดด ตีลังกาได้นะสี่ทิศทางนะตัวนี้ เพื่อฝึกทักษะนะในส่วนของตรงนี้นะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ on off นะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆในส่วนของรีโมทนะ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ที่ตัวโดรนนะฮะ ออกยากนิดนึง ส่วนแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ที่ตัวโดรนก็จะให้มานะ เป็นแบต1เซลล์นะฮะ 3.7 โวลต์นะเพื่อนๆ เป็นแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะ750 มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้ระยะเวลาในการบินก็อยู่ไม่เกิน 7 นาทีนะฮะเพื่อนๆหลังจากชาร์จไฟให้เต็มแล้วนะระยะเวลาในการชาร์จก็จะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆด้วยนะฮะว่าเล่นรอบแรกไปมากแค่ไหนนะแบตเหลือน้อยหรือเปล่านะ ถ้าบินไปนิดเดียวก็มันก็จะสามารถชาร์จเต็มไวอยู่นะเพื่อนๆตรงนี้ สำหรับโดรน Magic Speed X52 เนี่ย สามารถนะดูภาพสดจากหน้าจอมือถือได้เลยนะเพื่อนๆ สามารถชมนะ ดูภาพสดนะเป็นภาพแบบเรียลไทม์นะเพื่อนๆแต่ในส่วนของการขึ้นบินเนี้ยจะทำการถอดกล้องออกนะฮะ สำหรับน้องๆหนูๆนะสำหรับที่ฝึกบินนะฝึกบิน ใหม่ๆนะให้ทำการถอดกล้องออกนะอย่าเพิ่งไปใส่กล้องนะ เพราะว่าถ้าผิดพลาดนะหรือว่าร่วงตกลงมานะ ก็จะ สามารถนะ กล้องเขาจะไม่พังนะเพื่อนๆ ให้ save ตัวเองไว้นะ ถ้าฝึกบินเก่งแล้วนะค่อย สามารถใส่กล้องเข้าไปได้นะ เพื่อทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะสำหรับโดรนฝึกบิน Magic นะ ต่อไปเป็นการขึ้นบินนะฮะโดรน Magic Speed X52 ฮะอันดับแรกนะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะเสียบสวิตช์นะ เสียบสวิตช์ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ได้ตัวโดรนนะโอเค ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะ ล็อกไว้ฮะ สำหรับน้องๆหนูๆนะฮะที่เพิ่งเล่นใหม่ๆให้ทำการถอดกล้องนะวิธีถอดกล้องนะตรงนี้ กดลงนิดนึงแล้วดันนะเลื่อนสไลด์มานะ เนี่ยกล้องเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ ให้ทำการนะบินให้คล่องตัวก่อนนะน้องๆหนูๆนะ เพื่อนะให้ชำนาญก่อนนะค่อยใส่กล้องนะ เพื่อถ่ายรูปนะ หรือถ่ายวิดีโอนะ โอเค วางตัวโดรนลงไปนะ โอเค กดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะ ดันขึ้นหนึ่งทีลงหนึ่งทีนะโอเค นะ โอเค ผมมองไม่เห็นไฟ โอเค การขึ้นบินจะมี2รูปแบบนะ จะดันสติ๊กด้านซ้ายนะ เร่งคันเร่งขึ้นไปนะหรือว่าจะขึ้นแบบออโต้ก็ได้นะตรงนี้นะ ให้ทำการนะอันนี้ผมจะขึ้นแบบแมนนวลนะ ทำการดันสติ๊กขึ้นไปนะ ลืมแจ้งไปอีกนิดนึงฝั่งนี้นะปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มตั้งค่า trim นะ ในกรณีที่นะโดรนยกตัวขึ้นมาแล้วไม่นิ่งนะให้ทำการนะตั้งค่า trim นะตัวนี้นะ ในกรณีที่โดรนนะ ขึ้นมานะ แล้วมีอาการไหลนะไหลขวาให้ทำการนะดันสติ๊กเข้ามาด้านซ้ายแบบนี้โดรนก็จะนะไม่เอียงขวานะ ในส่วนนี้ต้องทำการขึ้นบินก่อนนะถึงจะสามารถนะปรับตั้งค่า trim ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการขึ้นบินกันนะ หลังจาก take off ขึ้นมานะเขาก็จะ ยกตัวขึ้นมาอยู่ประมาณ1 เมตรครึ่งถึง2 เมตร นะ ขณะที่ถ่ายทำนี้ มีฝนนะฮะมีฝนตกลงมาปล่อยๆนิดนึงนะเพื่อนๆในส่วนของการขึ้นบินนะ ก็จะมีอุปสรรคนิดนึงแต่ก็สามารถทำการขึ้นบินได้นะในกรณีที่เป็นโดรนฝึกบินนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอย่าไปบินนะตอนที่ฝนตกลงมาแรงๆนะเพื่อนๆน้องๆหนูๆนะเพราะมีข้อจำกัดนะของการบินอยู่นะ ถ้าไม่มีฟ้าแรงๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีฟ้าก็ นะเสียวๆนิดนึงโอเคเนี่ยในส่วนของการนะ control นะ ก็จะ อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆนะทำการเดินหน้าไปนะ ให้นะ บังคับนะทิศทางนะในส่วนของการ บินนะการฝึกฝนนะ แรกๆนะสำหรับน้องๆหนูๆนะ เพื่อฝึกบินนะฝึกทักษะนะ ให้ยกตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เดินหน้านะ ถอยหลังนะ ตามทิศทางที่ต้องการนะในส่วนของการ control นะการบังคับนะ เพื่อฝึกฝนนะ ให้คล่องตัวก่อนนะก่อนที่จะบินไกลหรือว่าจะบินนะบินสูงๆนะ ให้บินอยู่ในระยะสายตาก่อนนะครับ เพื่อนะ การนะฮะการ หลงทิศหลงทางหรือว่าการ เผื่อ อุบิเหตุขึ้นมานะเผื่อนะ ตกหรือว่า ลอยไปไกลๆนะเราจะทำการค้นหาไม่เจอนะจะทำให้น้องๆหนูๆนะ เสียของที่รักไปนะ หรือว่าเสีย โดรนนะฝึกบินลำนี้ไปได้นะให้บินให้อยู่ในระยะสายตา ให้คล่องก่อนนะเพื่อนๆสำหรับน้องๆหนูๆในส่วนตัวของผมถือว่าเป็นโดรนฝึกบินที่นิ่งนะนิ่งในระดับนึงนะสำหรับโดรน Magic Speed x52 นะ ถือว่าบินนิ่งนะบินเสถียรอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการลงจอดแล้วนะเพื่อนๆ โอเค ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากนะไว้กับโดรนMagic Speed x52 นะเพื่อนๆให้น้องๆหนูๆนะ ไปทำการนะฝึกบินฝึกทักษะนะ เพื่อนะเป็นประโยชน์นะกับน้องๆหนูๆที่ริเริ่มนะที่จะเริ่มบินโดรนนะ Magic Speed x52 นะถือว่าเป็นตัวเลือกนะสำหรับน้องๆหนูๆ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ